せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม พี เอส โอ ทู นะครับผม ชื่อเต็มมันเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ
Phantasy Star Online สองครับผม
เออตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผม Amm JangCH นะครับ อืม
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เราจะไปลงดันดีดันดองตีตีสองปลุกน้องมาดัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอ้ย
เออ
อะไรเนี่ยไร้สาระอีกแล้วจะจะ
เออ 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 เออเออ
เออ
ชวนตี้มาดีกว่ามา
จะ โอเค สักครู่นะ เอิ่ม
แป๊บ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆดิโอ้ยเมาส์ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ก็ก็เอ้ย
เมาส์ไม่ทัน อืมชวนไปแล้ว
ชวนมาแล้ว เอิ่มไหนวะ
ตอนนี้เรตติ้งเราตกที่สามสิบครับผม
ปาร์ตี้คอมแมน จอยป้าเด็ก เซ็กซี่มันน้อยดึงดึง
โหห่างเหินเหลือเกินเวลไปเก็บละ
ดึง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 
เอาเวทก็ไม่รับจะเข้าดันได้ไหม
อ้าว เฮ้ยเวลสิบแปดดันเอ้า
条件をどうぞ。
ไปเมื่อไหร่วะ
ไปก็แต่เมื่อคืนแล้วไง
อ้าวมา
เอารับไปก่อน ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปทีหลังเอ้ยทำของเฟรมก่อนแล้วกันเฟรม เฟรมยังเวลน้อยๆอยู่เนาะ
失礼します。
เออนะ
เฟรมนำเลย จะรับ quest อะไรก็นำ
ลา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 เป็นไงวะไม่เคยเล่นฮะ
เฟรมต้องเป็นหัวตี้นี่ เฟรมต้องเป็นหัวตี้นี่ เอ้ยเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ โอเค รู้สึกว่าจะเปลี่ยนหัวตี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอา
どの
เอ้ยเอ้ย
quest นี้เลยแล้วกัน
クエストにする？
ได้ ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่เป็นเว้ย เพิ่งเล่นมาไม่กี่วันเองไม่รู้เรื่อง
อ้าว
โอ้โหเวลยี่สิบเอ็ดเลยอะถ้าลงกันสองคนนี่ตายแน่นอน
อะไร
เฟรมเวลสิบ สิบเท่าไหร่สิบสองใช่ไหม
จะรอดให้ดู
สิบสองใช่ป่ะ ก็ลงสิบสามก่อนแล้วกัน
ฮะ
โดด
เฮ้ย
よろしくね。
เน็ตหลุด เน็ตหลุดเน็ตหลุดหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่หลุด
ก็ต้องให้หัวหน้าไปก่อนสิ
ไม่หลุด
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
จะไปลบ
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็เล่นเกมข้างหลังเหมือนเช่นเคยอะ เออเฟรมหายไปไหน อ๋อ ยังไม่มา รอบนี้ต้องชนบอท เฮ้ย มันเป็น step ของพวกเราอยู่แล้ว
เสียงใน เสียงในเกมหายเว้ย
เฮ้ย หายไปไหน
ไม่รู้
แหม
วอลลุ่ม ปรับสุด
แหม ชวนมาให้หมดเลย อ่า ทุกคนคงรู้จักท่าน ริมุ เรมุ เรมุฮาคุเร หรือพี่หรือว่าพี่สาวของเรานั่นเองอาเจอาเจ
เสียงเสียง ทางไมค์กูไปแล้ว ออกไปออกไปออกไป
เอาอะไร
จะเอาอีกคนนึงมันเรียกไงวะเฉพาะหัวตี้เหรอ
เออทุกคนเรียกได้หมดแต่ถ้ามันครบสี่คนเราก็จะเรียกไม่ได้นะคะ
เอาออกไปคนหนึ่งเด
โอ้ก็ได้อีกสักครู่หนึ่ง
ใครก็ได้
อ่ะเอาออกแล้ว
เอาใครออกไป
อ่ะเอาเวทออกไปเออหรือไม่มีฮิวลืม
กดตรงเฟรนใช่ไหม
อืมเดี๋ยวนึง
อืม
เอาเวทมาดีกว่าเนาะ ไหนชื่อพี่เนโกะคุโระ ใครน่ะ ชวนใครมา เอ้ย
เอนเดอร์เฟสไง
เอ็นเตอร์เฟซไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเหรอวะ
ไอ้นี่ชวนใครถูกเอาเนี่ยเอาไปไปไปลงดีกว่าวู
เอ้ย ผิดผิดคนผิดคน้ เอนเดอร์เฟสคนไหนวะเออคนนี้นี่หว่าอืม เอ้ยเอาคนออกยังไง
โอเค ก็กดชื่อเดิมที่เราชวนที่เราเอาเข้าเมื่อกี้นั่นแหละฉันมาดันเจียนดันในหอ เอิ่ม
Return Invite to party
เอาเอาอะไรดี เอานี่เลยแล้วกันเนาะ
เอ้ยลงตามมา
โอ้อา
จ๋อม
อาร์คเลยอาร์คเลย
โอ้ นี่มันดันเหรอครับ อะไรเนี่ย
พอดี ตัวละครฉันเวลามันฟาดมันร้องหุยหุยหุย
อาห้อยอาห้อย
อะไรเราหุยหุยนะ
ลินหุ้ย
อืมมันร้อง
เป็นตกลาวาตายไหมเนี่ย
ไม่ตายเลือดลดเรื่อย
เออ เอออุ่นอุ่น ทำให้กันทำไง
ๆไม่ได้เข้าไปอะไรในไฟวะเนี่ยฮะ อืออือสนนะ
เฮ้ยโอ้โหรถทีละยี่สิบไม่เคยลองอยากลองเฮ้ยน้ำตก
ถ้า ถ้าโดนลาวานี่ให้ถ้าจะเดินตรงลาวาจำเป็นแอะหืมให้กระโดดย้ำๆอ่ะเลือดจะไม่ลด
น้ำตกสวย เดือดจะลด
นี่แน่ว้าว
ลดสาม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 
อือว้าวว้าวฮือ
หิวหิว
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ เสียงในเกมหายอือ อืม
นี่มานี่มา
เออเออ
นี่มา
เออเออ
จอ หัวบึ้ม
อ้าวเฮ้ยไคโด
โดโดดีโดดีโดดีโด
โดดีโดดีโดดีโด
รู้นะว่าต้องเล่นมุกนี้เฮ้ย
อืม
อ้าวกูยิงอะไรเนี่ย
มันมุดดินไปแล้ว
โซลานะ
เฮ้ยอืม
เอ้า
ใครที่เล่นคุณก็เป็นไก่ของกูหน่อยเอ้ยไก่ไก่ดิมาไก่
เดี๋ยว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  บอทที่เรียกมาเลเวลถึงเอ้ยบอทที่เรียกมาเนี่ยจะตรงกับเลเวลจะตรงกับคนที่เรียกมานะไม่สูง
Yeah แมน
ไอ้นี่ไม่ตายสักทีเอ
ดาบสวยนะเนี่ยเนเฟส อุพลังโจมตีก็ ก็กูก็ไม่เห็น
<laughs> อู้ตายเลยทีเดียวอะไรวะ
อะไรแล้วครับ
รับ
โอ้ ดาบเอนเดอร์เฟสโอ้โห
รอกันด้วยดิ จะว่าไปนี่เรามีสองแคมจะดูจอใครก็ได้จอกับผมก็ได้จอท่านเฟรมคุงก็ได้นะ
ฮะ คือไง
แอะ
แคมคนเรามีรูเดียวไม่ใช่เหรอครับ
ฮะ
ฮะ
ฮะอะไรเหรอ
เอาคนละคนละแคม
อะไรเหรอก็นี่เราก็อัดด้วยไง
เอาเปล่า เอาละ
เออไม่รู้เรื่องเฮ้ยฉันไม่รู้อะไร
อ๋อ เออก็ไม่รู้
บ้างเลย
ก็ไม่รู้อ่ะ ดูดูดู ว่า ไปทางไหนเนี่ยลงลาวาใช่ไหมครับ
ลงบ้าเลยมาทางนี้ขึ้นมาข้างบนนี่ อ้าวเฟรมหาย
อ้าวมืนเมาเมาทางไหนวะอ๋อทางนี้
เมาลาวามากไปหรือเปล่า
เอ้ย รอเบเกอร์เปล่าวะคำนี้ เมาลาวามากไปเปล่า
ไม่รู้
ไอ้ไม่ใช่ว่ะมันต้องดูการ์ตูนมากไปเปล่า
เออ
คำนี้ดิ เฮ้ยสวย ลงไปแล้ว
ไอ้นี่ อะไรช่วยๆลงไปก่อนเลยใช่ไหม
เฮ้ยนี่มัน กล่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่กอง
กล่อง กล่องอะอะไรเนี่ย
มันคืออะไรศิลาจารึก
กีฬาพ่อขุนรามคำแหงนี่
ป่ามอน
เหยียบเลย
เออเออมึงมึงมามึง
จอม
มึงมา มึงมา อ้าวทำไมไม่ยิงวะเฮ้ย
เฮ้ยจอจอจอคนไฟบิน อืมอร่อย กีฬานี่มันเป็นแท่งเลยนะ
โอ้มันเป็นแท่งมันเป็นทรงอะไรอะ ทรงกลมมั้ง
ตรงกระรวยตรงกระรวย ตรงกระรวย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เฮ้ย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 ตัวเควีย
จะยิงอะไรเนี่ย
เควีย เควียเควียเหรอ
เอ้ยโอ้โหบอดลงลาวาโคตรโคตรโคตรอะไรโคตรฟินลงไปแบบชิวๆหรอก
เควีย เควีย เควียเควียตายเลย ตายเลย
ยิงอะไรกัน
เฮ้ยเราอะจ๋อมอืมพุ
โดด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 รัว
โดดีโดดีโดดีโด
ๆโอ้ยปวดท้องเข้าห้องน้ำ
ฮะ
ปวดท้องเข้าห้องน้ำ
นี่ แปะทอง
วันนี้กินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ ปวดบ่อยเหลือเกิน วันนี้เข้าห้องน้ำทำอ้ายปัดปูปัดปู
What the fuck
อ๋อไฟไหม้ช่วยด้วยโอ้ไฟไหม้อ้า
หลงเจอ
ไฟไหม้
เออเออไปไหม
เรื่องของมึง โอ้โหมอนบิน เฟรมยาลงลาวาให้บอทมันฟรีเหอะ โอ้ตังไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้เก็บตังค์ โลภ โลภตังค์
そのまま。
อุ้ยตัวอะไรอะเฟรม อ้าว ตายเบอร์ ชุบไงวะ ไอ้ชุบก่อนอย่าเพิ่ง รู้สึกว่ามันแอะเสียงท่านเฟรมจะหายไป
ไม่ไม่ ไม่ไม่หลุดออกจากปากอืม
เออก็ว่าทำไมจู่ๆกลายเป็นใบ้
เนี่ย ไม่ช่วงนี้ไม่ดีจะพังแล้ว
อ่าเตรียมเงินซื้อใหม่ได้เลย
ว้าวโอ้โหจิ๊บจิ๊บนะเรื่องไม้เรื่องจิ๊บ
เออจิ๊บจิ๊บถ้าเงินเดือนออกใช่ไหม เออรู้น่ะ
<laughs> อ่า ถ้าเงินเดือนไม่ออกนะ
เงินเดือนไม่ออกก็ชิบหาย อีเก็บ
<laughs> กินแจกกับแอมสองคน
ไม่เป็นไร
แล้วแล้วตัวเองจะกินอะไร
อะไรไม่ได้กินกับเธอฉันอยู่คนละหลังกับเธอแล้วมั่วเปล่า
เหรอเฮ้ยตัง
เออ เออตัง
แดก แดกอืมอืมทุกบาทมีค่าโดดีโดดีโดดีโด
จะว่าไปทางวัดมันอยู่ข้างบนลงมานี่ทำไมเนี่ยฮะ
ไม่รู้
อ้าวจะไปตีมอนตรงนู้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปนำทางไปเลย
จะดีก็ได้เจอบอสไปดูนะตัวใครตัวนะ
อืมอืมอืมดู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  อะไรไปเลย เออเออแถวนี้ทำไมมันเย็นจังเลยแอม
ก็เพราะว่าชุด
เย็นมากเลย เฮ้ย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 
ชุดมันปรับอุณหภูมิของมันเองให้อุณหภูมิมันปกติ
เลยเลยเลยไปไหนนี่แน่สิบแปดบาท
มึงฟังกูอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
ชุดในเกมเนี้ยมันปรับอุณหภูมิให้เป็นปกติจะร้อนจะหนาวจะเย็นยังไงก็อุณหภูมิปกตินะนะ
แหละ
ท่านเจ๊บอกมาว่าอย่างนี้
ไอ้มึงขึ้นไปยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไง เออดี
มันต้องมี step
แหละ
โดดไปตาม step นั่นละ
ไก่
ไก่อะไรแก
แอมไก่ไง
เฟรมมีอะไรจะบอก
มีอะไรครับรักรักเฟรมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ครับเอ้ย เอ้ยตูมโกโก้คัน
ยิงยิง เอา
แอมเป็นเอ้ยอืออือ
โอ้ยโหลด
ฮะ
เฟรมเป็นเบะ
อ้าว อ้าว ทดสอบไหมครับ ทดสอบไหมครับว่าเป็นเบสหรือไม่เป็น
ไม่ครับ ไม่ทดสอบครับแค่มองก็รู้ว่าเป็นเบส
นอนด้วยกันสักคืนเดี๋ยวรู้เลย
คือเรื่องอะไรอะเรื่องอะไรอะ
เออเออเรื่องอะไรเออ
เฮ้ยเห็นอย่างนี้เอฟแม่งหม้อสาวเอ้ย
เอ
เอาอีกแล้วอีกแล้วอะไรของมึงนะ
อเฟรมมอสาวเออเฟรมมอสาว
อะไรนักหนาอะไรนักหนาอะไรนักหนา
ไอเฟรมอยู่ไหนวะใครมันชื่อเฟรมครับ ผมชื่อคิสุเกะแอะ
คีสุเกะ
คิสุเกะ อยู่ในเรื่องโดเรมอนนะครับ
อ๋อนึกว่านึกว่าขี้ซุนเกะ
เออ เอ่ม
เปียบอกยืนไว้อะไรมุกนี้สิบวิ
เออ
โอ้ยบอทโก้บอท
ปิ้ง
ก้าก้าก้า
อร่อยอร่อย ไปดูต่อ ไปเลยอู้อู้
มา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 
เออ สวยข่อยแน่สวยข่อยแน่สวยข่อย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอ้า
ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราต้องขึ้นไปข้างหลังมันแล้วค่อยตีเข้าใจบอแต่ไอ้เหี้ยนี่ติดไฟกูจะยิงยังไงมึงวะ
เอ้า อืม บอ แม่งมีติสโกสไลเดอร์
อดทนไว้แค่ แค่ลดแค่ damage หนึ่งจะหนึ่งเองไฟไหม้อีกแล้วไฟไหม้ไฟไหม้ใครได้ดับไฟกูที
ตับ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  ตับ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  เฮ้ย ฟัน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 แม่งเบย
ไอ้เหี้ยนี่อยู่อยู่ติดไฟอีกแล้ว
เออเออฟัน
อ้าว อ้าว
ฟันฟันแม่ง
อ้าวขึ้นไม่ได้วะ
เออรู้แล้ว
กระตุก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 
เออ
ไอ้ยะ ผ่านไปแล้วครับอีก mission หนึ่ง complete แล้ว
อ่า ไปทางไหน นี่ไง โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็เราต้องต้องจบแค่นี้นะครับผมเออก็ลงดันรอบเดียวก็ลองเซิร์ฟเซิร์ฟ test ดูครั้งแรกนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ Amm JangCH ขอบคุณด้วยสิ
อ่ะขอบคุณครับผมไอ้อัพผิดทางอีกแล้วเออบ๊ายบาย
อ่า เออ